คุณวุฒิคุณวุฒิคุณวุฒิสมุทรสาครเดี๋ยวไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวไปหาคุณวุฒินะครับ บอกไว้ก่อนเลยล่วงหน้าเลย
แอดจีเจเล่นกับมีสุขนะครับ วันนี้แอดจีเจปิดเทอม มีสุขได้อะไรแอดจีเจ
กะปิปลาร้า
กะปิปลาร้าอันนี้ชื่อกะปิปลาร้าเหรอเนี่ย
คาปิปลาร้าแต่หนูชอบเรียกมัน
อะไรนะคาบิบาร่า
ใช่แต่หนูเรียกมันว่ากะปิปลาร้า
กะปิปลาร้านะครับแอดจีเจเรียก
มันชื่อคาริคาปิปลาร้าแต่ที่
ตลก นี่มีสุขทำอะไรเนี่ย
กัดมันชอบ มันชอบ มันชอบส้มมันคือส้มที่ติดบนหัวมือเดียวเดียว
อืม